สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำสลัดเขย่าแก้วละ 25 บาท พร้อมสูตรน้ำสลัดครีมแสนอร่อย วิธีทำไม่ยาก แถมมีประโยชน์ต่อร่างกาย จะทำกินก็ได้ขายก็ดี เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำสลัดครีมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกก็คือน้ำตาลทรายขาว น้ำส้มสายชู เกลือป่น พริกไทยขาวป่นละเอียด ไข่ไก่เบอร์1เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ น้ำมันสลัด ใครใช้เยอะๆเนี่ยสามารถซื้อไปแกลลอนได้ ตามแมคโครมีขาย หรือไม่ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง หรือถ้าเพื่อสุขภาพขึ้นมานิดนึง ก็ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ สุดท้ายเลย มายองเนส แม่ซีใช้ตัวนี้นะคะของ QP สูตรไมไทซองสีเหลืองค่ะ มาเริ่มทำโดยการตอกไข่แดงลงไป 2 ฟองค่ะ ตามด้วยเกลือป่น พริกไทยป่น น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู และมายองเนสค่ะ จากนั้นแม่ซีจะใช้เครื่องตีมือถือตัวนี้ในการตีส่วนผสมให้เข้ากันดีอ้อลืมบอกไปนะคะสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของไข่ดิบ กลัวว่าทานแล้วจะไม่ปลอดภัย สามารถซื้อไข่สดสำหรับทานดิบมาใช้แทนได้ หรือไม่ให้ใช้ไข่แดงต้มสุกแทนได้ในอัตราส่วนเท่ากันค่ะ แต่ว่าถ้าใช้เครื่องตีตัวนี้ส่วนผสมอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ ให้ใช้เครื่องปั่นนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเนื้อเนียนดีเลยค่ะ ใช้สปีดกลางตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันสลัด แต่ว่าไม่ได้เทพรวดเดียวนะคะ ให้แบ่งใส่สัก3รอบค่ะ ให้ดูความข้นนะคะ ข้นประมาณนี้เลยค่ะ ใครทำขายเนี่ยแนะนำให้พักแช่ตู้เย็น1คืน ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีความเข้าน้ำเข้าเนื้ออร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราพักส่วนนี้ไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของผักกันค่ะ ผักทั้งหมดที่เห็นแม่ซีได้มาจากแมคโคร คือไปที่เดียวเราได้ครบเลยนะคะ ก็จะมีผักกาดหอม แอปเปิ้ล ข้าวโพดหวาน แครอท มะเขือเทศราชินี องุ่น หอมใหญ่ ถุงนี้ก็จะเป็นผักสลัดรวมค่ะ มีกะหล่ำปลีม่วงด้วย สำหรับผักเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะ อาจจะมีพวกธัญพืช ถั่วแดงต้ม ลูกเดือยต้มแบบนี้เข้ามาด้วยก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องนำผักมาล้างก่อนค่ะ แม่ซีจะใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 10 ลิตรนะคะ แล้วก็นำผักใบเขียวนะคะ ฉีกเป็นใบๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปแช่ เราจะแช่ผักไว้แบบนี้ประมาณ 15 นาทีค่ะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยจะช่วยกำจัดสารปนเปื้อนได้ถึง 95% เลยนะคะ พอแช่ครบ 15 นาทีก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เมื่อล้างผักสะอาดดีแล้วสำคัญเลยจะต้องผึ่งให้สะเด็ดน้ำ ไม่งั้นเวลานำไปใส่แก้วจะทำให้ทุกอย่างมันแฉะไปหมดเลย แม่ซีมีตัวช่วยนะคะ จะเป็นเครื่องที่ช่วยสลัดน้ำได้เร็วแล้วก็ดีค่ะ จะมีฝาปิดแบบนี้ จับแล้วก็หมุน ให้ดูนะคะ น้ำก็จะออกมาเยอะเลยค่ะ วิธีการหั่นผักสำหรับผักใบเขียวนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ใส่แก้วได้ง่ายๆนะ โคนแข็งๆนี้ทิ้งก็ได้ค่ะ ต่อไปหอมใหญ่ปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆค่ะ แม่ซีจะหั่นแบบนี้เลยนะ กะหล่ำปลีม่วงซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ เอาแกนแข็งออกด้วยนะคะ แอปเปิ้ลล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ น้ำประมาณนี้ใส่เกลือป่นสัก1ช้อนชาค่ะ เพื่อป้องกันแอปเปิลเนื้อมันดำนะคะ แครอทปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วก็ขูดเป็นเส้นๆได้เลยค่ะ ข้าวโพดหวานต้มให้สุกแล้วนำมาฝานเป็นแผ่นๆค่ะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของโปรตีนแม่ซีก็จะมีปูอัดนะคะ ปูอัดมีหลายเกรดค่ะ ถ้าจะขายราคาไม่แพงเนี่ยเลือกเกรดกลางๆก็พอค่ะ ได้มาก็ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเนื้ออกไก่นำไปต้มหรือว่านึ่งให้สุก แล้วก็นำมาฉีกเป็นเส้นๆเช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำทุกอย่างมาบรรจุใส่แก้วกันค่ะ แม่ซีใช้แก้วขนาด 16 ออนซ์ เป็นฝาโดมไม่มีรูค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ชั้นแรกก็ใส่ผักใบเขียวไปก่อน เราเน้นผักกาดหอมนะคะ เพราะว่าเราขายไม่แพง ไม่ต้องกดไปแน่นมากนะ ตามด้วยแครอท ให้มันสลับสีกันนะคะ หอมใหญ่ ผักสลัด กะหล่ำปลีม่วง ข้าวโพด มะเขือเทศราชินี องุ่น แอปเปิ้ลนะคะ ตบท้ายด้วยเนื้อสัตว์นิดนึง เนื้อไก่นะคะ ไม่ต้องให้ล้นค่ะ แล้วก็แต่ละแก้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดก็ได้นะคะ ส่วนน้ำสลัดที่แม่ซีพักในตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะมาเทใส่ขวดซอสแบบนี้ เพราะจะทำให้เทใส่ถุงได้ง่าย ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้ช้อนตักได้เลยค่ะ ถุงที่ใช้ก็จะเป็นถุงน้ำจิ้มขนาด 2 คูณ 4 นิ้วค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ สักประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผูกให้แน่นนะคะ อ้อ ลืมบอกไปนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ถุงน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้นะ ใช้เป็นถ้วยออนขนาดสัก 2 ออนนะคะ แต่ว่าราคาทุนก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ ถ้าอยากประหยัดก็ใช้ถุงน้ำจิ้มแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วได้เลย แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ซีแปะสติกเกอร์เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ ถ้าใครทำขายก็ให้เป็นสติกเกอร์ชื่อร้านพร้อมเบอร์โทรติดต่อ ลูกค้าจะได้ติดต่อได้ง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือส้อมพลาสติก เพื่อสะดวกในการทานค่ะ ใช้สกอตเทปใสแปะติดไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ซีสาธิตวิธีการทานให้ดูค่ะ เปิดฝาค่ะ แกะส้อมออกมา แล้วก็เทน้ำสลัดลงไปเลย ปิดฝา แล้วก็เขย่าค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ชิมกันเลยค่ะ มีเนื้อไก่ด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ผักสดกรอบนะคะ น้ำสลัดก็เปรี้ยวหวานมันเค็ม ลงตัวสุดๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ